สิบ ปีของการเดินทางกับพสุธาราเลมอนฟาร์มกว่าที่พี่อ้อยจะคิดมาแล้วได้ขนาดนี้เนี่ยมันเจอกับอะไรบ้างพี่กับการแบบว่าการเรียนรู้ต่างๆใน journey ของเราอะครับ
ช่วงต้น ห้า ปีอ่ะเป็นสิ่งที่การเรียนรู้จริงๆพี่ว่ามันไม่มีแผน
ครับ
พี่เป็นคนป่วยมาอยู่ที่นี่คนเดียวอ่ะถูกค้านจากครอบครัว แต่ว่าเราก็ทำให้เห็นทำให้รู้ว่าเออสิบปีที่ฉันทำมาเนี่ย
อืมอืมครับ
ทำให้ดูแล้วเป็นยังไง หมอก็เริ่มมาจากที่ค้านไม่อยากมามาเพราะเป็นห่วงเรา ทุกวันนี้คุณหมอก็อยากจะใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ให้เลือกระหว่างอาชีพหมอฟันกับอาชีพแบบนี้เขาบอกว่าเขาอยากอยู่แบบนี้
อืม ซึ่งแน่นอนตอนนั้นที่พี่อ้อยกำลังสื่อเนี่ยเป็นในรูปแบบของการที่คัดค้านในแบบที่ว่าเฮ้ยไปทำเกษตรแล้วมันจะทำอะไรกินอะไรอย่างนี้ไหมครับการทำเกษตรเนี่ยมันไม่สามารถสร้างรายได้เอาง่ายทำเกษตรไม่รวยหรอก
ใช่ค่ะ ใช่ แต่พี่บอกว่าหมอเราจูงมือกันพูดว่าเราเดินทางมาถูกทางแล้วเราได้รางวัลเรามี award ค่ะ เพราะว่าเรามีที่ทำกินเรามีครัวที่สร้างอาหารให้เราแบบปลอดภัยเรามีเรามีตลาดที่เป็นพืชผักของเราที่เราปลูกกินผลไม้ที่เรากินด้วยตัวเองที่สำคัญคือเรามีรายได้ที่มั่นคงด้วยค่ะ
ครับผมอย่างเมื่อกี้ที่พี่อ้อยคุยกับผมในในช่วงที่แล้วที่บอกว่าจริงๆแล้วเนี่ยความรู้หรือว่าโน้ตฮาวต่างๆเนี่ยมันสามารถเรียนรู้ได้ มันสามารถหาข้อมูลจากหลายๆที่ได้แต่สิ่งที่มันสำคัญและยากยิ่งกว่าความรู้จากตรงเนี้ยกับการเรียนรู้ต่างๆเนี่ยมันคือตัวเราเองเนาะ